การแสดงที่แสนตระการตาของไลออนและลีโอ
เจ็บใจคนรักโดนลังแก ข้าจะเผาเมืองแพ ให้มันวอดวาย
สวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ ที่คลายรักไปจากน้อง พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชย์นานเนา ในลา
ตัวดำไม่งามล้ำไม่ช่วยโซภา มีแฟนอย่าให้ผิดหวัง มีแฟนอย่าให้ผิดหวัง ไม่ต้องมานั่งกินนะ
อยู่ไหนกันโลกมาเกกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี ชั่วดีอยู่ไหนกันโลกมาเกกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง All 'cause you won't listen.
แนวตัวแรกคือผู้นำ Leadership E Experience ชีวิตประสบการณ์ได้สร้างสรรค์ Opportunity คือโอกาสสร้างชีวา
เจ้าก็ว่าวมันออกยุงทองมันก็ห้องไหววอนจากไป
สวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
จะบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
และเชิญร่วมงานเลี้ยง Lion Night งานเลี้ยงต้อนรับสุดอลังการ พบกับการแสดงแสงสีเสียงตระการตา ขบวนฮาวายแสนหวาน เร้าใจไปกับกลุ่มคนเผ่าตาฮิติ
ภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ขอเชิญสมาชิกไลออนทุกท่าน ร่วมการประชุมใหญ่ภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ครั้งที่ สี่สิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมรีเจนต์ บีชรีสอร์ทแอนด์สปา ชะอำหัวหิน ด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสิ่งอำนวยความสะดวกชั้นยอด จะทำให้คุณประทับใจไม่รู้ลืม นอกจากนี้ ภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ยังพร้อมให้การต้อนรับที่อบอุ่น ด้วยเกลียวคลื่น ทะเลสวย ภูเขางาม หลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรม ภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี พร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกท่าน ด้วยหัวใจ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกันที่ชะอำหัวหินแน่นอน